ครับวันนี้ก็ผมจะมาแนะนำวิธีการนวด คอ บ่าและไหล่ให้กับน้องเจ้าหน้าที่การเงินสถานีตำรวจภูธรหนองตุดนะครับซึ่งก็นั่งหน้าคอมมาเป็นระยะเวลาทั้งวันและ ก็เลยผมมีโอกาส มานวดให้เนื่องจากผมได้เรียนจบ เป็นตำรวจแต่จบแพทย์แผนไทยการนวดไทยเพื่อสุขภาพที่โรงเรียน นวดแผนไทยและสปาตังโดยอาจารย์ปติญญาก้องสกุลอาจารย์อ้นและอาจารย์ปุ๊ ช่วยผมในการฝึกสอนตัวต่อตัวจนผมมีความรู้ความสามารถไปขึ้นทะเบียนที่กระทรวงสาธารณสุขจังหวัดตรัง ได้รับใบประกาศรับรองสามารถนวดได้วันนี้ผมก็มีโอกาสมาแนะนำท่านทุกคนที่อยู่ใน TikTok ที่ดูผมสามารถทำตามได้เลยโดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นวันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากโรงเรียน ควนปริงเป็นหนึ่งเป็นโครงการหนึ่งโรงเรียนหนึ่งผลิตภัณฑ์น้ำมันนวดจากสมุนไพรผมไปซื้อมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเอาผมจะมาสอนเลยนะครับ วิธีการ นวดคอบ่าไหล่ ขอโทษนะครับน้องอันดับแรกเราจะนวด คอจะมีทั้งหมดสามเส้นเราจะต้อง คลึงขึ้นไปครับบีบคลึงขึ้นไป เส้นที่ ซ้ายนะครับ ต่อไปก็เส้นตรงกลาง แล้วก็เส้นข้าง เนี่ยจะลดอาการเจ็บปวดได้นะครับ ต่อไปแล้วก็บีบคลึงเลยครับ แล้วก็กดคลึงที่ตานกเอี้ยงนะครับ เนี่ยยีไปเลยจะหายแก้ไมเกรนได้นะครับ คนที่อยู่ออฟฟิศทั้งวันก็จะเครียดครับ ให้คนที่บ้านเลยนะครับจะเป็นแม่บ้านพ่อบ้านมาช่วยนวดตามผมเลยนะครับเนี่ยครับ นวดคลึงขึ้นไปครับ ช่วยได้นะครับจะทำให้หาย เนี่ยเราอย่าปล่อยให้คอบ่าไหล่ตึงนะครับมันจะร้าวแขนทำให้ชาเหน็บชาได้นะครับต่อไปมันจะ เป็นอัมพฤกษ์ได้นะครับเพราะเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ไม่สะดวกวันนี้ผมก็มาแนะนำให้นะครับ กดไปเลยครับ ให้แม่บ้านพ่อบ้านช่วยทำให้ กดกดกดแล้วก็ยีเลยเนี่ยเป็นการนวดคอก่อนนะครับ นี่โดยเฉพาะตรงนี้ก็เครียดนะครับ กดคลึงเลยครับ แล้วก็มาที่หัวกดที่ตรงกลางเลยนะครับ กดที่ขมับ ต่อไปเราก็จะมากดบ่านะครับใช้สองแม่มือกดลงไป นะโมพุทธายะนะมะพะทะมะอะอุแล้วก็เราเราก็ยกขึ้น เดี๋ยวอาการการเจ็บ บ่าก็จะดีขึ้นครับ ก็วนวนซ้ำมาครับ เราทำทั้งสองด้านนะครับ ต่อไปเราก็จะนวดแขน คือจับที่สะบักตรงนี้แล้วเราก็ หมุนเลยครับ มันจะช่วย ลดอาการตึงเครียด เราจะทำทั้งสองด้านเลยนะครับวันนี้ผมมาสาธิตให้นะครับ หลายคนบอกว่าตำรวจทำไมถึง ยึดอาชีพนวดก็เป็นการต่อยอด ช่วยเหลือประชาชนบริการนวดฟรีได้ที่สถานีตำรวจภูธรหนองตุดนะครับ นอกจากนี้แล้วเราก็ยังมีอุปกรณ์เสริม จะทำให้รู้สึกบาย สบายไหมครับรู้สึกผ่อนคลายไหมครับ เห็นไหมเรามีอุปกรณ์เสริมด้วย นี่เป็นการสาธิตนะครับ รับรองวันนี้ก็จะทำงานกับหน้าคอม ได้อย่างมีความสุขเลยครับ ผมก็จะกดให้กดคอบาเลยครับ กดขึ้นไปครับมันมีสามเส้น